แล้วก็นิ้วมือขามันเป็นเท้า ในส่วนของนายทะเบียนนั้นนะครับ ทางจังหวัดก็ได้แจ้งเกี่ยวกับในเรื่องของการ เติมนะครับให้มาได้ตรวจสอบด้วยว่าได้สั่งการไว้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของโพแทสเซียมคลอเรตนี้ ออกใบอนุญาตก็ต้อง มีใบอนุญาตให้การจัดเก็บ พวกดอกไม้เพลิงนะครับ จะต้องจำหน่ายในห้วงเวลาก็จะให้นายทะเบียนได้ดำเนินการตามผู้ค้านะครับอย่างเช่นผู้ที่หรือทั้งจำหรือปรับนะครับ ไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน
2,000 บาท
2,000 บาทครับให้เด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีนะครับ เกิด มีนะครับอันนี้เป็น โดยสรุปครับให้ทางฝ่ายปกครองและตำรวจได้ตั้งคณะทำงานให้เป็นไปตามกฎหมายครับ
ที่ 3ครับ 2.1 นี่ตามนี่แบบ 2.1 ต่อไปครับ 2.2 ครับเชิญท่านผู้อำนวยการการท่าครับเชิญ
นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเขตปลอดภัยในการเดินอากาศบริเวณใกล้เคียงสนามบินอุดรรูปที่แสดงเขตปลอดภัยในการเดินอากาศรอบสนามบิน ไว้ 15 กิโลเมตรนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับ โดยเฉพาะช่วงจากปลายทางวิ่งเข้าไปทางด้านที่ตะวันออกเนี่ย